Voglio tagliare.
อย่าปาก
Io
หนูอย่าปาก
Io paco.
สิมาลักอันบักพลุนอีแม่พี่น้อง อืมบักพลุนเสียไปกินอัน เอาไปกินแจ่วพี่น้อง อัตคัด อืมบ่มีบักหยอกบักยมพี่น้อง อืม เห็นอดิเรกอันเก็บอันบักยมฝรั่งยากยาก อีแม่เลาบ่ปลูกแหมพี่น้อง อืม ถ้า เออสิไปไปบอกให้เลาไปหามาปลูกคันข้อยเห็นต้นข้อยสิ ข้อยสิเอามาขอปลูกอยู่ดอกพี่น้อง อืมข้อยมักแหมว่าคือเป็นตาแซ่บ บักพลุนนี่ก็แก้แก้แก้ขัดได้แต่ว่า มันเฒ่าพี่น้องต้นมันหลายมันหลายปีแล้วแบบว่า สมัยแต่กี้นั่นอุ้ยหน่วยใหญ่หน่วยงามทุกมื้อนี้ งอปูดปีดไปทั่วเบิ่งแหน่เป็นเป็นตาอยากหลาย อืม ต้องกินช่วงจั่งซี้จั่งมันมัน มันจั่งอั่น มันจั่งสิเปรี้ยวได้ใจเนาะพี่น้องโอ๊ยกันบ่งาม กันบ่งาม อืมของลักกินน่ะคือสิแทนที่สิงามเป็นตาแซ่บจั่งซี้ก็บ่อืม เนี่ย บ่บ่ดก แฮ่งเฒ่าแฮ่งขี้ร้ายมันบ่ดกพี่น้องอืม
No, non la accarezzi.
อันนี้ชื่ออะไรหนู
Mi vuole accarezzare.
Come ti chiami lu
Ah, piccolina, Sofia.
เหล่เหล่ vero
Sofia. Si chiama Sofia.
ฮะ โอโซเฟียพาดชื่อแหม
Mm.
สะออนเด้โซเฟียพะนะอีหล่าคือแหล่แท้อืออาบ น้ำหลาย
Ci sono altri due gatti di là.
ต้นอะโวคาโดพี่น้อง
E tu?
เอาอะโวคาโดอัน
Dai, ma accarezzala.
เพาะ
Non mangiate voi.
มันอยากหยอกพี่น้องอือมันอยากหยอกข้อยก็เป็นคนบ่ค่อยอั่น บ่ค่อยถนัดเรื่องแมวเรื่องหมาพี่น้องอือย้านมันอั่น
La coccola zona ti chiamerò.
สิมาอั่น
Coccola zona.
ปลูกพี่น้องอั่น เขาเอาเบี้ยมาให้เขาเอาอันนั้นมาให้แล้วบาด
Mamma, lo scoppio.
ว่ามันได้ปลูกกะเพราบ่แม่นติพี่น้อง
Ma lo scoppio.
ผักอันนี้ อืม นี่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 กล้าไว้สิมาอั่นเอาใส่ ไปซื้อดินมาสิมาเอาเอามาใส่แบบว่า ไปหากระถางก่อนพี่น้องไปเอาลักกระถางอีแม่ล่ะ ลักกระถางย่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้อันเนาะพี่น้อง นี่แม่ ดอกอิหยังนี่ มันเฒ่าแล้วพี่น้องเห็นบ่ มันเฒ่าแล้ว มีทุกหม้องทุกประเทศแหล้วเนาะข้อยเห็นเขาถ่ายอืม แต่ว่าพวงใหญ่คักอีพี่น้องแหม พวงบักใหญ่บักโตเลย
Non si toccano. Culacioni.
พวงใหญ่คัก มันเฒ่าแล้วพี่น้องมันเฒ่าแล้ว นี่เป็นดอกอีหยังอันนี้กุหลาบเนาะพี่น้อง กุหลาบเวียงพิง อันนี้มันดอกมันต้นอีหยังคืองามแต่พี่น้องผู้ใดให้เพิ่นวะ ผู้ใดให้เพิ่นอ๋อดอกมันคูแล้วจัน ผู้ใดให้เพิ่นวะ อย่างงามค่ะพี่น้องเอาแล้วคือมาวางไว้นี่ มาขอแล้วซะบ่ให้พี่น้อง ไปไปปลูกผักนำกันพี่น้อง